สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับกลึงชิ้นงานอย่างไรให้ได้ขนาดพอดแคสต์ ใน อี พี ที่แล้วเราคุยกันไปเรื่องเครื่องเจียระไนลับคมตัด ซึ่งถือเป็นการเตรียมความพร้อมของเครื่องมือตัด วันนี้เราจะมาต่อยอดกันค่ะ
ใช่แล้วครับปอ เพราะต่อให้มีมีดกลึงคมแค่ไหน แต่ถ้าใช้เครื่องไม่เป็น ก็ไม่มีทางได้งานที่ตรงแบบเป๊ะ วันนี้เราเลยมาคุยเรื่องงานกลึงกันครับ
ครูชนะคะ ก่อนอื่นอยากให้คุณผู้ฟังเข้าใจก่อนเลยว่า งานกลึงคืออะไรคะ
งานกลึงก็คือ กระบวนการขึ้นรูปชิ้นงาน โดยให้ชิ้นงานหมุนรอบแกน แล้วใช้มีดกลึงตัดเฉือนให้ได้รูปตามต้องการครับ ไม่ว่าจะเป็นงานกลึงปาดหน้า กลึงปอก กลึงตกร่อง กลึงเกลียว หรือแม้แต่งานกลึงเทเรียบ
ฟังดูเหมือนหลากหลายมากเลย แล้วเครื่องกลึงที่ใช้มีหลายแบบด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ เครื่องกลึงหลักๆ มี สาม ชนิด หนึ่ง เครื่องกลึงยันศูนย์ เครื่องพื้นฐานที่ใช้สอนกันในโรงเรียนอาชีวะ และงานซ่อมทั่วไป สอง เครื่องกลึง turret ที่มีป้อมมีดหลายตัว เหมาะกับการผลิตจำนวนมาก สาม เครื่องกลึง ซี เอ็น ซี ใช้คอมพิวเตอร์ควบคุม ตัดแม่นยำสูง แต่ผู้ใช้ต้องมีประสบการณ์ครับ
โอ้โห ฟังแล้วเครื่องกลึงก็เหมือนมีระดับการใช้งานของมันเลยนะคะ ตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงงานอุตสาหกรรมจริง ๆ
ใช่ครับ ถ้าใครได้เริ่มฝึกงานกลึงด้วยเครื่องยันศูนย์ ถือว่าได้บัตรผ่านด้านแรกของสายช่างเลย
ถ้าจะสรุปให้สั้นๆ วันนี้เราได้รู้แล้วว่า งานกลึงคือการหมุนชิ้นงานแล้วตัดขึ้นรูป เครื่องกลึงก็มีหลายชนิดให้เลือกใช้ตามงาน แต่ไม่ว่าเครื่องแบบไหน ความรู้พื้นฐานสำคัญที่สุดค่ะ
ใช่ครับ เริ่มจากเครื่องพื้นฐานให้ชำนาญ แล้วค่อยต่อยอดไปสู่เครื่องที่ซับซ้อนกว่า
และใน อี พี ถัดไปเราจะเจาะลึกไปที่ส่วนประกอบของเครื่องกลึงยันศูนย์กันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง และทำงานยังไงคะ
บอกเลยครับ ถ้าเข้าใจส่วนประกอบเหล่านี้ งานกลึงจะง่ายขึ้นอีกเยอะ อย่าพลาดนะครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกลึงชิ้นงานอย่างไรให้ได้ขนาดพอดแคสต์ แล้วเจอกันในตอนหน้า สวัสดีค่ะ